ขอเพลงเขาแน่เลยไงสวยจังเลยค่ะ เออโอ้ยหายแล้ว
สุดนางฟ้าเลยอ้าวเรียบร้อยเลยโอ้ยมาอยู่
เรียบร้อยเลย ไปแล้วไปลงอยู่ลง
ลงอยู่ลงอยู่
เรียบร้อย
ไปแม่ลูกเกอร์ไปเป็นพระเอกขี่ม้าขาวไปเอาให้หลาน
โอ้ยลอยขึ้นมาวันนี้คอยไปเอาได้
เดี๋ยวก็ลง
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
ต้องมัดไว้แขนเลยหน่อย
เพิ่นเขินอยู่เพิ่นเลยปล่อยเหมือนกันเอาละที่ยังไงเรามวนแล้วที่นี่ <laughs> นี่แหละครับจังหวะ <laughs> อ่า นี่ครับผมสเต็ปสุด ครับผมคุณพ่อครับผม คุณพ่อเนาะ
ก็ ขอขอบคุณ
ครับ
เพื่อน YouTube ของตาหน่อยพากิน
ครับผม
ขอขอบคุณ และถ้าตาหน่อยล่วงเกินอันใดก็ขออโหสิกรรมด้วยเด้อพอตาหน่อยได้จะอุปสมบทในวันนี้
สุดยอดพ่อ
และสิ่งที่ผิดพลาดขออภัยหลายหลายและก็ทาง YouTube ได้ซอยเหลือตาหน่อยก็ขอขอบคุณหลายๆ
ครับพ่อ
สวัสดีครับ
<laughs> สุดยอดพ่อสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับ <laughs> โอ้ย เออแม่ให้น้องเต้นเก่งเหรอ <laughs> เอาท่าบักแตงโมกันแล้วเร็ว เออ <laughs> นี่ครับมาแบกของน้ำตอนแห่อยู่
อืม
เพียกบ่ครับนี่เขาเอิ้น
แม่น
เขาเจ้าขายในปลูกเองอยู่บ่ครับนี่
บ่ซื้อมาเขาเจ้าขายกิโลเท่าใดบุนี่เพิ่นซื้อมา
ขาย เฮ็ดหยังกินครับบัดทีนี้
เฮ็ดหวาน
ต้มใส่น้ำตาลกะทิซื่อๆนี่บ่ครับ
แม่นแกงก็ได้คือกันแกงก็ได้แกง
อืม ต้ม
แกงกะทิก็แซ่บ
บ่ครับ
ใส่หมูใส่หยังก็ได้เบิด
อืม
ปลูกโดนบ่ได้มันจั่งสิได้ใหญ่หน่วยส่ำนี้ครับ
ก็ ขวบมันล่ะเนาะ
ขวบมันเท่าใดครับก็คือปลูกบาง
ก็คือจั่งเราปลูกมันสำปะหลังปลูกจั่งซี้แหม
แต่ผมว่ามันต้องอยู่หม้องจื้นมากเลยเดะมันจั่งสิเป็นหัวนี่ผมว่า
แม่นค่ะ
เออ
แม่นมันเป็นอยู่โรงน้ำแหม
ครับ
มันก็ บ่ถึงกับว่าจื้นปานใดดอกคันจื้นหลายหลายมันก็เน่า
เฮ็ดอาหารคาวได้บ่ครับแกงใส่ไก่ได้บ่
ได้เบิดเดะ
ได้ค่ะ
ใส่ไก่ใส่ปลาเนาะครับเนาะ
ได้
นี่ครับ
ได้เบิด
ความรู้ใหม่ๆครับแวะมาครับนี่ครับสุดยอดเลย
เออ เราแกงได้เบิดนั่นล่ะอันแนวนี้มันแกงได้ซุอย่าง
ครับ พาเราเบิ่งบ้านสวยๆครับผมเดี๋ยวไผยังบ่มีแบบบ้านก็เอาไปใช้ได้ครับนี่โอ้โฮหลังนี่บ่ธรรมดาครับผม ครับน่าจะเป็น ประตูเข้าบ้านครับผม โอ้นักคนที่มักหินมากครับผมต้นไม้ใหญ่หินใหญ่ สวย หินเพิ่นก็ปั้นเอาครับผมปั้นเอาปั้นเอา ไปจวดแห่ต่อครับบัดทีนี้ <laughs> น้องเขาอายครับสาวอาย โอ้ขอบคุณครับ
มือวิดีโอมา FC ตะหน่อยพากิน
ครับ ขอบคุณครับผม
โอเคครับ มีความสุขมากวันนี้
รู้สึกว่าคุณโน้ตจะหิวน้ำนะครับผมนะเนาะ
โอ้โห กินมาแล้วครับเมื่อกี้ เราจะเต้นกันนะครับ
โอ้ยมันยังกันนะแม่
แห่ครับ นาค
เล่นดนตรีม่วนมากนะครับผม แล้วก็มือแรงมีหนังครับผมมีหนังครับมือแรง โอ้โหกล่องยาวเขาเจ้าสุดยอดเลย เล่นดนตรีนี่ บ่มีผิดคีย์เลยครับผมเป๊ะ ครับบรรยากาศในวัดครับที่นี่ โอ้ไปแล้วแดนเซอร์ไปแล้วผู้สาวไปแล้ว ครับมาแรงหนังครับผมรถหนังครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งพิธีกรรมทางนี้ครับคือทางบ้านบ่ อุ้ยอายเลยเจอกล้องครับผม เนี่ยเฮงไหนเนี่ย ไปไหมจงคอไปไหม <laughs> นี่ครับสุดยอดเลย พอยังใช้นี่โอ้ยซอยงานได้ดีมากเลย ทั้งเต้นทั้งฟ้อนทั้งยกรับโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับมาส่ง นาคเพิ่นเข่าบวชแล้วครับเป็นพระแล้วครับอาทิตย์นี้ เอาแล้วเอาแล้วครับทีนี้เร็วเร็วเร็ว เป็นไหนครับผม <laughs> บาดเก่งเก่งเก่ง เป็นไงครับงัดทั้งงัดก็เล่นได้สุดยอดเลยครับเจ้า แรงเบิ่งหนังน้ำกันนะครับแรง เขาเจ้าสิเลิกแล้วครับผมน่าจะเลิกแล้ว เลิกแล้วป่ะพี่ ครับผม
สวยอยู่ไสล่ะ
โอ้มือเบียดผมปื้มเป็นแฟนคลับผมเองครับผม ไอ้ Luk Esan เล่นเที่ยวเนาะครับว่าคือเล่นเก่งแท้ได้เล่นน้ำลานบ่
โอ้มันเล่นเก่ง
เคยเล่นหมอลำครับ
เดี๋ยวมาเล่นคู่กันมากับมือกีตาร์สุดยอดเลย
ไอ้เพิ่นเล่นเก่ง
โอ้โหดแล้ว
ทีมงานเพิ่นได้เบิ่ง
ถ่ายนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปครับน้อง
เอาเพลงมา
ชื่ออย่างครับ
ครับทีมงานครับผมตอนนี้ อยู่หน้าวัดทีมงานนักดนตรีเพิ่นเด้อครับผมเขาทีมงานนักดนตรี ขอบคุณแล้วครับทีมงานหมู่บ้านนี่ก็น่ารักกันทุกคน
ไปกินน้ำกันครับว่า
มวนสุขสีห้านะครับ
โชว์เพลงให้เราเรียนขอยืมเพลง
บ่ผมเนี่ยมันเป็นต้องมักแห้งดีสุดยอดโชว์ในโชว์เนี่ย โชว์เบียดโชว์เนี่ย
โชว์เลยเพิ่นเมียนล่ะ
ครับผม
โชว์เป็นเบาลี่
คือผมเห็น
เพลงสี่ไหมโชว์
เอา
โชว์โชว์โชว์แล้วเดี๋ยวสิมาเก็บบรรยากาศตอน บวชเสร็จครับผม สิมีเมนูใดแน่ครับตอนงานบวช
พอมันเกียร์ห้าแล้วก็กดก็ขึ้นเกียร์หก
นี่
ตำรวจ ถ่ายรูปนะคะ
ครับผม
ตำรวจกำลังอันเด็ดผักนะคะ
ครับผมเฮ็ดหยังครับเมนูใดครับนี่
เมนู
จะออมหมู
จะออมหมู
โอ้หมูเขาอีเลิศ
จ้าเด็ดผักอีเลิศ
ใบชะ
เขาน้ำกันนะคะ
ครับครับ
คุณโน่
ขอบคุณครับ ครับผมโอ้ย
ถ่ายเรื่องว่าถ่ายก็เครียดเลย
นี่ครับกำลังดึงเข่าไว้ใหม่เลยครับผม
แต่ไฟดับมากันนี่
ถ่ายหน่อยสิคะ
นี่ครับผมยังไหวนะครับนี่ไปแห่กันมานี่ได้สายแข็งเลยอยู่นี่ <laughs> ยังสดใสกันทั้งนั้นนี่ครับกำลังถอดหมูอยู่ อ๋อบ่ได้เขามาคั่วครับผมพี่ ว่าแกงจืด ครับผม ทอดหมู
ทอดหมูจ้ะ
ครับ
อันนี้คือปลอบค่ะปลอบปลอบด้วนค่ะ
เครื่องในเลยครับผม ครับ โอ้บรรยากาศดีเลยหลังครัวนะครับเนาะเป็นทุ่งนา ครับ อุ้ย
นี่เขาบอก กินเบียร์ทุกคนเพราะว่ากินเก่งหมดเพราะว่า
ก็บ่บอกเนาะ
เบียร์ตั้งกี่ลังนั่นน่ะเอาขึ้นรถน่ะ หมด
ธรรมดาธรรมดาไม่ต้องมาเด็ดกันหลายทีเลยครับธรรมดาก็เป็นการตั้งวงกินเหล้าก็คือได้นี่ <laughs> หยอกหยอกครับผม นี่ครับเอื้อยใหญ่สุดครับ
เขาก็ชีวิตผมนะ
มันก็ถูๆได้ใช้ไปได้เยอะเอาโอเค
ราชาเงิน
สุดยอดเลยอันนี้พี่แดงครับผม
ครับ
ใช่พี่หน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ก็พี่นูครับธนูผมเลยครับผม
อันนี้บ้าลีครับ
โอ้ผิดครับผมยังมาเมื่ออีกบ้าลีนี่
มันเข้ากัน
เอาขอแจ็คทอนขอแจ็คทอนครับผม
ชีวิตขอแจ็คทอน
ครับ เอาให้พี่ให้พี่มันขอมานะครับ
ผม เอาเพลง
เอาเพลงที่เพิ่นมา
เดี๋ยวมันติด
โมติดโมติดครับโมติด ครับผมผมเป็นคนเซ็นเองลิขสิทธิ์เนาะ
เจียมหัวจนเป็นคนอย่างข้า
ยอดดีว่ะ
ทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนเศรษฐกิจ
มันเข้ากับชีวิตเรา
ใช่
ให้เราทำงาน
โอ้พี่แดงลองเพลงมวนอีหลีครับ
มันก็เทราคา
นี่ครับส่งนาคขบวนเรียบร้อยแล้วก็เป็นหน้าที่ของนาคครับผมเขาก็มามวนกันครับ คือพี่หน่อยนี่สบายเลยถ้าได้น้องรักคือน้องจงนี่ครับผมต้องหาแบบนี้ครับทุกคน ทีมงานดีๆ Luk Esan ก็มีแล้ว ครับผู้ใดนั่นเรียบร้อยใส่ผม ไปกินน้ำเย็นครับผม
ต้องพลา
แต่ต้องขอบคุณบรรยากาศได้ดี รับทิปสัญญาณ โอ้ขอบคุณครับผมต้องขอบคุณพี่ธนูครับผมอันนี้ครับผมพี่ธนูกำลังเสิร์ฟใหม่ครับผม
มีไหมว่าจะความเป็นอย่างนี้
วใจโลกใหม่แต่ผู้บ่าวดี น้ำเด้อ ฮัดได้หรือบ่
นั่นได้อยู่บ่บอกเทียเนาะ เอาให้ทาไฟเตอร์โซ่ก่อนนะ
ถ้าไฟเตอร์หน่อยไฟเตอร์
ไฟเตอร์ <laughs> บ่ได้บ่อยๆเขาทีมงานนำสินี่
เล่าเรื่อง
เออเห็นมันเคยเห็นเบิ่งแน่
อ๋อใช่
เออ
จำได้อย่างเงี้ย มันผิดด้านเฉย
โอ้ตาย มือกีตาร์
พี่น้องรวมสร้างผลงานช่องไว้ยูทู
สร้างผลงาน เอา
บไฟเตอร์ subscribe
โอ้มันเมาอยู่นี่จังซี่นี่
ลูกอีสานอย่ามารำกันโอ้ โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มคองเลย
นักท่อนนักท่อน
จะมี ไม่มีอีกแล้ว เด็กหนุ่ม ประจำซอย
มาแล้วครับจงสายเบิร์นครับผม
ใส่เบิร์นเฮ้ย
อ๋อ
ยังไม่จบเลยยังไม่จบ
birthday birthday ครับผม
Birthday birthday birthday
ต้องขอบคุณเสียงกีตาร์เพราะๆจากบาวลี่
เป็นงานบวชจังงานวันเกิดหรอกครับ ขอบคุณมากครับผม
สายลอยครับผม
ก็ สายลอย ไลไปนอน จะอยู่ที่ไหนจะอยู่ไกลหรือไกล
อันนี้บาวลี่จัด Luk Esan ตลอนทัวร์นะครับนี่
แม่ ฝากพี่เกิดไว้อยู่ใกล้ใกล้จะไปหา
หมดไตหมดไต หมดไตหมวกไว้เปิดหมวกหน่อย
ลูกอีสานตลอนทัวร์ไปทั่วทิศดิน
ทัวร์
เออแต่ข่อย
ฟ้า อยู่ไกลยังสุดสายตา
แต่ผมนี่ท่านเลยเห็น
เพลงนกเกอร์ก็มีแล้วเด็กน้อยน้องจงอยากได้วะ
เบาลีถอด
บอกเราแต่งให้เลย
อยู่ที่ไหน
แต่ต้อง
ไกล
ไปเรียนน้ำร้อยเราจากนิสัยเราจะแต่งให้แบบสนุกเลย
ใกล้ใกล้จะไปหา ลูกอีสานตลอนทัวร์ไปทั่วทิศดินฟ้า
ก็ ขอบคุณจากใจครับผมพี่ชายที่แสนดีครับผม
อยู่ไกลจนสุดสายตาจะไปถึง
ลี่
อยู่ใกล้ไกลจะอยู่ที่ไหนก็บอกมา
อุดมพรบ่จตุพรบ่ อ๋อลี่สายหลอยครับผม
subscribe หาไม่เสียเวลากดติดตาม แบ่งเป็นเที่ยวเป็นบางเวลาจะไปหามาเรียกตามทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
ตอนที่ฉันมีเมียคนแรก
ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้
สุดยอดครับผม
ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหว
โอ้ได้ดีแต่หน้าผากครับผมฝีมือก็ดีครับผม
แต่